สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็มาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดูด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญ 10 บาท กาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติกาญจนาภิเษก 50 ปี 9 มิถุนายน 2539 ครับผม นำให้ดูให้ชมนะครับ ไม่มีการรับซื้อนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อ มีอยู่แล้ว ให้ดูเก็บสะสมกัน รัชกาลที่ 9 อีกไม่นานก็จะหาไม่มีแล้วครับพี่น้อง หายากแล้วทุกวันนี้ มีช้างสองเชือกนะครับ แล้วก็ในกลางอุณาโลม แล้วก็ฉัตร แล้วก็มีเลข 5 เลข 0 นะครับ 50 ปีกาญจนาภิเษกนะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี กาญจนาภิเษก 9 มิถุนายน 2539 นะครับพี่น้อง ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นำให้ดูให้ชมทุกท่านทุกคน จะได้เก็บสะสม เพราะมันหายากแล้วทุกวันนี้นะครับพี่น้อง รัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ติดตามชมใน YouTube หรือว่าในเพจลุงหลิดคนไม่หล่อนะครับ มีให้ดูให้ชม เป็นเหรียญพ่อหลวงหรือว่าแบงค์พ่อหลวง เป็นแบงค์เก่าแบงค์ หรือว่าเหรียญ 50 25 สตางค์ 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 10 บาทนะครับ ก็ให้ดูให้ชมประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับพี่น้อง ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี กาญจนาภิเษก 9 มิถุนายน 2539 10 บาทประเทศไทย ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูเข้ามาชม คลิปของลุงหลิดคนไม่หล่อนะครับ นำเหรียญพ่อหลวงมาให้ดูให้ชมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูเข้ามาชม ขอขอบคุณครับ อายุ วรรณะ สุขะ พละ